พาเพื่อนๆมาดูครับ Cybertruck รถกระบะไฟฟ้า ซึ่งเป็นของ ยี่ห้อ Tesla ตอนนี้มาจัดแสดงโชว์นะครับอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ถ้าเพื่อนๆอยากดูตัวจริงมาได้ครับเขาจะจัดโชว์ ตั้งแต่ 24 ถึง 30 มิถุนายน ปี 67 นี้นะครับ หวังว่าวันที่เราเอาคลิปลงนี่น่าจะยังทันนะครับที่จะให้เพื่อนๆมาได้ชมตัวจริงของรถคันนี้ ด้านหน้านี่ไฮเทคมาก นี่นะถ้าเพื่อนๆจะมาชมก็คือมาสแกนได้ตรงบริเวณด้านหน้ารบกวนสอบถามนิดนึงก็คือสแกนยังไงน้อง
ลงทะเบียน add ไลน์เพื่อลงทะเบียนเข้าชม
อ๋อ add ไลน์นะแล้วก็ลง
ลงทะเบียนนี้
อ๋อ
เพื่อจะเข้าชมข้างใน
ขอบคุณมากครับ นี่นะฮะ สแกนตรงหน้างานแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปได้ เนี่ยจะมีน้องๆอยู่ตรงด้านหน้า เขาบอกว่าทำจากเหล็กกล้าไร้สนิมนะครับแข็งแรงเป็นพิเศษถ้าเจอการกระแทกเนี่ยของลูกเบสบอลหรือพายุลูกเห็บเนี่ยก็ยังสามารถทนทานได้ดีเร่งความเร็วจาก0ถึง100 กิโลเมตรนะครับได้ในเวลา 2.7 วินาที แล้วก็มีพื้นที่จัดเก็บได้มากถึง 3,423 ลิตรประมาณนี้นะครับ พาเข้ามาชมตัวจริงด้านในใกล้ๆเลยครับโอ้โหนี่ดูล้อ อันนี้เขาปิดเป็นพลาสติกนะครับ โช้คด้านใน โอ้โหแบบ อลังการมากขอสัมผัสเหล็กนิดนึง โอ้โห เพื่อนๆสัมผัสได้เลยถึงแบบความแข็งแกร่ง ถ้าเราขับเนี่ยเรื่องความปลอดภัยมีสูงเลยอ่ะเพราะว่าความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยถ้าเกิดอุบัติเหตุหรือมีอะไรเนี่ยผมว่ามันเซฟมากเลย จุดชาร์จไฟ นะจะอยู่ใกล้ๆกับขอบล้อหลัง แต่ด้านหลังนี่มองไม่เห็นโช้คนะไม่มีโช้คให้เห็น ในตัวรถจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูอีกฝั่งหนึ่งอันนี้ดูกระจกมองข้าง บริเวณด้านหน้านะครับมันจะเป็นกระจกบานใหญ่เลย มุมป้าน ไฟหน้า จะเป็นแถบยาวแค่นี้เองนะครับ จับ ตัว กันชน กันชนเนี่ยมันไม่ได้เป็นเหล็กครับมันเหมือนเป็น คล้ายๆแบบพวก PVC อะไรพวกเนี้ย นะ แต่ตรงกระจังหน้าตรงเนี้ย เป็นเหล็ก การปัดน้ำฝนนี่จะเป็นอันเดียวเลยนะครับยาวมาก ยาวมาถึงตรงด้านบนกระจกเลย ชมด้านในรถเห็นไหมฮะ ไม่เห็น คร่าวๆครับให้ชมอีกทีหนึ่งรอบๆเลย นะซื้อไป ขนสินค้า ซื้อไป ขับเล่นๆได้นะครับ นี่นะฮะ โอ้โห เท่มากๆจริงๆมันดูบึกบึนแข็งแกร่ง มาชมได้นะครับงานเขาจัด ตั้งแต่ 24 ถึงวันที่ 30 มิถุนายน ปี 67 นะครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ มาชมตัวจริงกันครับ Cybertruck ของ Tesla ผมสอบถามแล้วราคายังไม่มีนะครับในไทย ไฟหลังนะครับ จะเหมือนไฟหน้าเลยจะเป็นเส้นเดียว นะฮะ แข็งแรงมากแข็งแรงมาก โอเคครับเพื่อนๆ ลาไปด้วยภาพของ Cybertruck เป็นรถกระบะ ที่โมเดิร์นมากนะครับของ Tesla